เก็บสตรอเบอรี่ขาง โอ้โอ้หลุด นี่ สวยไหม สตรอเบอรี่ลูกแดงๆของป่าจ้ะ ไม่ได้ของ ไม่ได้ของปลูกเองจ้ะ ลูกมันจะน้อยๆแบบนี้เนาะ สตรอเบอรี่ป่า ไม่ได้มาดู หลายวันจ้ะ อืม อยู่ใน มันก็ไม่ โอ้ยหลาย ลูกน้อยๆแดงๆ หวานฉ่ำเลยจ้ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะ ปุ๋ยไอ้ หัวหน้าเขามาใส่ต้นสนจ้ะ แต่ว่าอ๋อ อยากมาใส่ ยิ่งเลือกยิ่งเจอ อืม เละก็มี ดันแกะนะ